หาผลลบ 69 ลบ 60 ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 9 หลักหน่วยเป็น 0 9 ลบ 0 เท่ากับ 9 มีอยู่ 9 ลบด้วย 0 นะคะ สังเกตถ้าตัวลบเป็น 0 คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง ก็คือได้เท่ากับ 9 ทำการลบหลัก 10 หลัก 10 เป็น 6 หลัก 10 เป็น 6 6 ลบ 6 มีอยู่ 6 เอาออกไป 6 ก็จะเหลือ 0 0 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 เราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ถ้า 0 อยู่ทางด้านซ้ายหรืออยู่ทางด้านหน้า เราไม่เขียนนะคะ เราก็จะได้ 69 ลบ 60 เท่ากับ 9